พี่น้องเอ๋ยเมืองอุบลเมืองนักปราชญ์เมืองโคราชเมืองนักมวยเมืองคนสวยเมืองเชียงใหม่เมืองคนของไงเมืองเมืองเพชรบุรีแมนบอนอจ้า สวัสดีค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบแทบเท้าท่านนายกกราบแทบอกท่านคณะกรรมการและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชะอำทุกท่านด้วยนะคะหมายเลขเจ็ดค่ะก้านตองภัสราพรทิชัยปัจจุบันน้องอายุสิบเก้าปีกำลังศึกษาอยู่ในชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่สองคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะในวันนี้ค่ะน้องก้านก็เดินทางมาไม่ใกล้ไม่ไกลเดินทางมาจากเมืองผู้กล้าพญาแลจังหวัดชัยภูมิจังไหนแล้วขอฝากเนื้อฝากโตฝากเป็นแห้งเชี่ยแห้งใจให้ผู้สาวหน่อยหนาม่นคนหนาใสใจเกินร้อยผู้นี้อ่อนสอนสาวหน่อยชัยภูมิผู้นี้แนเด้อจะเด้อสุดท้ายนี้ค่ะขอฝากไว้ว่าใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สินให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวยเป็นท่านชายขอให้ประสบโชคพบอำนวยเป็นท่านหญิงขอให้ได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาวขอบคุณค่ะ
ค่ะสวดสวดสาวชัยภูมินะคะ สาวอีสาน อุ้ยอีสานเขาก็สวยๆเยอะเนาะ เพชรบุรีสวยกว่า กูเนี่ย มาลายซื้อยังจ๊ะ ขายได้มั่งยัง ถ้าวันนี้ขายมาลัยไม่ได้เราจะตัดเงินรางวัลจาก ห้าพัน บาทเหลือ สิบสอง บาท นะคะ ชุดหวานมาก เอฟต่อได้ไหมคะพี่เลี้ยง อยากใส่ไปตลาดชะอำตอนเช้าพรุ่งนี้
อโรคยาปรมาราภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อโรคเยยปรเมยเรยเทย การมีเมียเป็นกระเทยถือว่าดีเลิศประเสริฐศรีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดสามีออนปริยาภักดีมงคล ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สาขาวิชาแฟชั่นผ้าทอและการออกแบบ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ณกรมหม่อนไหมศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติค่ะ ด้วยระยะทางมากกว่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร จากจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ เดินทางมาจังหวัดเพชรบุรี ยังไงแล้วก็ต้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ จากพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบุรีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ คุณตรีตรีชัยนรงค์กัมมิโกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ อันว่าชายใดได้หญิงคือยอดชาย ชายใดได้ชายคือยอดมนุษย์ แต่ชายใดได้ตุ๊ดคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ถ้าเหนือกว่ายอดมนุษย์ ต้องตุ๊ดได้ชายนะคะ พี่เลี้ยงเบอร์หกยังอยู่ไหมคะ นางงามเหมือนจะหิวขี้ยังไงไม่รู้หน้าตา หนูไหวไหมลูกเบอร์หกไหวไหมไหวนะโอเค หน้าเหมือนหมาเนาะ น่ารัก
เพชรบุรีถิ่นนี้เมืองธรรมะ สักการะกราบก้มด้วยศักดิ์ศรี วัดนายางงานยิ่งใหญ่ประจำปี อิ่มเปรมปรียินดีที่ได้มา ปิดทองพระหลวงพ่อแช่มผู้ศักดิ์สิทธิ์ อันเรืองฤทธิ์ปาดเปรื่องหน้าเลื่อมใส อีกองค์พ่อพระพิฆเนศเด่นแต่ไกล องค์สูงใหญ่ปรางเสวยสุขให้ศรัทธา กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวนายางและผู้ชมในงานทุกท่าน รวมไปถึงท่านคณะกรรมการทุกคนนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าน้องเป็นหนึ่ง สุภัสราทองอ่อน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง น้องเป็นหนึ่งก็เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาประกวดที่บ้านเกิดของตนเอง เพราะเป็นหนึ่งยังเชื่อและศรัทธาในเวทีการประกวดสาวประเภทสองของวัดนายางของเราค่ะ ยังไงแล้วก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผู้ชมในงานทุกคนและก็ท่านคณะคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ช่วยเมตตาและเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวน้อยหน้ามนคนหน้างามคนนี้ด้วยนะคะ อย่างน้อยก็ให้คิดซะว่าเป็นลูกในบ้าน เป็นว่านในสวน หรือจะเก็บเอาไว้เป็นลูกสะใภ้ตัวน้อยๆคนหนึ่งก็ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องเป็นหนึ่งนะคะ ลูกหลานชาวเพชรบุรีอีกท่านหนึ่ง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแองกี้เบิร์ดบินข้ามป้ายเตย หมู่บ้านใดบ่มีกระเทย หมู่บ้านนั้นบ่พัฒนาแน่เด้อจ้า กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ น้องแบงค์ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบณัชนาราคงพัฒนานนท์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คณะวิทยาการจัดการ หลักสูตรการประชาสัมพันธ์และการโฆษณาค่ะ ปัจจุบันเป็น content creative เอ่อทำ TikToker และเพจนางงามที่ชื่อนาราแบงค์ส่งเสริมการท่องเที่ยว และยกระดับเวทีนางงาม ยังไงแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องแบงค์ด้วยนะคะ ใครปรบมือขอให้หล่อ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบด้วยค่ะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดขยับมาด้านหน้านิดนึงค่ะ นะคะ มาตรงเส้นนี้เลยค่ะ จะได้ดูชัดๆนะคะ เบอร์หนึ่งขยับไปด้านนู้นนิดนึงค่ะขยับต่อไปอ่ะพอค่ะ ผู้เข้าประกวดเรามีน้อยนะคะแต่เน้นคุณภาพจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มอบพวงมาลัยได้เลยค่ะ พี่เลี้ยงหรือว่าแฟนๆมอบพวงมาลัยได้เลยนะคะ คาบาเร่จากแบ็คโลกคาบาเร่ค่ำคืน เดี๋ยวขอเชิญน้องตั้งแต่เบอร์หกถึงเบอร์สิบไปต่อเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณตีชัยนรงค์มากนะคะชุดสีชมพูนี้เดี๋ยวจะเอฟต่อนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อโอ๊ตลิงราชบุรีไปเอานะคะ เบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ พี่เลี้ยงเบอร์อะไรนะ สวยจริงๆค่ะปีนี้ยอมรับสวยเกือบทุกคนจะพูดทุกคนไม่ได้เกรงใจมา เอามาแล้ว อุ้ยดูอยู่ในที่มืดสวยมากเบอร์หก จริงๆ เบอร์หกอยู่ในที่มืดสวยมาก เออเออ ขอบคุณงานดีๆนะคะ จากจาก Wedding Planner ของเรานะคะ ทุกปีนะคะ ขอบคุณคุณไม้คุณไม้โอเคนะเคลียร์นางงามนะ โอ้ย ท่านผู้บริหารมายืนชมนางงามด้วยตัวเองเลยขอบคุณมากค่ะคุณศักดิ์ขอบคุณมากค่ะ นะคะ งานซูมนะคะ เบอร์หกถอยหลังมาสองเก้าค่ะเบอร์หก เบอร์หก ถอยหลังมาหน่อยหนูต้องอยู่ในไฟลูกเออนั่นแหละ หนูบังรัศมีคนอื่นเขาลูก เบอร์หกมองตรงไปค่ะ เห็นคุณวิกตี้ไหมคะวิกกี้อ่ะ
การแสดงของทีมงานแบ็คโรสคาบาเร่โชว์กันได้นะครับ ในรูปแบบของโชว์สาวประเภทสองความอลังการและความสวยความงามด้านหน้าเวทีของทีมงานเราชาวคณะแบล็คโรสคา บาเร่โชว์
And now, ladies and gentlemen, welcome to the Black Rose Cabaret Show. Now it's time for everyone to enjoy our famous and beautiful cabaret. Our show is number one in Petchaburi. So sit back, relax, and get ready to enjoy the fantastic and amazing The Black Rose Cabaret Show.
จากจังหวัดเพชรบุรี
Amazing Thailand, Amazing Thailand, Amazing Amazing Thailand. Ruby in the sunrise, glimmering on the river, golden and bright. Diamond in the evening, sparkling on the city, all through the night. Love is shining down from every side with rays. I know it's love is pouring down from every smiling face. Amazing Thailand is calling to you. Where golden dreams come true in amazing Thailand. Take me by the hand and find another way to live. Take all we have to give in amazing Thailand. Sapphire in the moonlight, soft and silky shadows, silver and blue. Love is shining down from every side with rays. I know it's love is pouring down from every smiling face. Amazing Thailand is calling to you. Where golden dreams come true in amazing Thailand. Love is shining down from every side with rays. I know it's love is pouring down from every smiling face. Amazing Thailand is calling to you. Where golden dreams come true in amazing Thailand. Amazing Thailand. Amazing Thailand.
เสียงเพลงจบลงขอเสียงปรบมือเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานเราชาวคณะแบ็คโรสคาบาเร่โชว์ครับ คาบาเร่เขตเจ็ดจังหวัดเพชรบุรีครับผ่านพ้นไปครับในรูปแบบของไทยๆนะครับของทีมงานเราชาวคณะ